นั่งลง โอ้ยเบิ่งเบิ่งยายสิให้ดอก เอาไป นอน นอน 10 โมง ตื่นบ่าย 2 ตื่นบ่ายครึ่งเนาะ นะพี่น้อง คำเฮ็ดก็พอได้ โอ้ คลิปนี้ก็ส่ำนี่แล้วเนาะ ยาวไปเพิ่นสิบ่เบิ่ง ส่ำนี่ละจ้า สีกใบตอง คือลูกนั่งอยู่ซื่อๆ นั่งนิ่งๆ เด้อ ให้ยายเฮ็ดอันนี้ สีกใบตองก็นั่งลูกนั่ง นั่งนิ่งๆ นิ่งๆ ลูก นิ่งๆ ก็ได้ ลูกค้าก็ต้องการ เอามีมะพร้าวอยู่หน่อยนึง บ่ทันได้เฮ็ด นั่งอยู่ซื่อ อาศัยว่าเพิ่นนอนรอบบ่ายล่ะสิเฮ็ด พี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นจั่งซั้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่นอน ตื่นบ่าย ลูกค้าก็รอชิมอยู่ ก็จะ <laughs> เบิ่ง หน้าเป็น ให้สีกใบตองก่อน นั่งเบิ่งซื่อๆ บ่ต้องซอย บ่ต้องซอย อ่ะ นั่งลง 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 เขาบ่นอนน่ะ นั่งลง โอ้ย เบิ่งเบิ่ง ยายสิให้ดอก เอาไป แหน่ น้ำมันพืชเบิดติ สิทาใบตอง นิดนิด โอ้ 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 ลูกค้าก็รอชิมอยู่ ก็จะ <laughs> เบิ่ง หน้าเป็น เอามุม นี่ล่ะ กล่อมหลานนอน กล่อมจั่งใดก็บ่นอนล่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หาวว่าซั่น เบิ่ง หาวหลาย นอนนั่งลง โอ้ย เบิ่งเบิ่ง ยายสิให้ดอก เอาไป อาจแย่งๆ กันนี่ละบาดนี้ แย่งกันละบาดนี้ เอาขึ้นไปที่นอนพุ้นลูกมา ต้องห่อ ก็บ่ซั่นก็บ่ได้ นั่งดีๆ เด้อลูกเด้อ เล่นอยู่หั่นล่ะ เอาส่ำนั่นล่ะ อย่าแย่งยาย บ่ห่อก็บ่ได้แล้วเนาะ ขนม เตรียมของไว้แล้ว นั่งลง ต้องใส่กล้อง ใส่ตากล้องดอก นั่งลงนี่ กะสิเฮ็ดนำยาย นั่งเบิ่งยายเด้อ กำตกแฮงก็ท่วมซอย ฝนก็ได้ ไปยากลำบาก นะพี่น้อง คำเฮ็ดก็พอได้ โอ้ คลิปนี้ก็ส่ำนี่แล้วเนาะ ยาวไปเพิ่นสิบ่เบิ่ง ส่ำนี่ละจ้า สีกใบตอง หลายลูกค้าก็ต้องการ เอา นอน 10 โมง ตื่นบ่าย 2ตื่นบ่ายครึ่งเนาะนะพี่น้องคำเฮ็ดกับพ่อได้โอ้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะ ยาวไปเพิ่นสิบ่เบิ่งซ้ำนี่ละจ้าสีกใบตองเอามุม นี่ละ ลูกค้าก็รอชิมอยู่ ก็จะ <laughs> เบิ่งหน้าเป็น ตัวนี้ เฮ็ดขนมแบบยากๆเอานั่งลง โอ้ยเบิ่งยายสิให้ดอกเอาไป ซื้อน้ำมันพืชลืมมื้อเช้านี้ว่าน้ำมันพืชเบิด บ่ว่าเอาตัวนี้ลูกตัวนี้ นอน 10 โมง ตื่นบ่าย 2ตื่นบ่ายครึ่งเนาะ ฝนก็สิตก เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง อย่าลูกอันนี้อยากฟ้าวเฮ็ดใส่เฮ็ดอันนั้นเรียบร้อยแล้ว เตรียมได้เท่าได้อย่างพี่น้องเอ้ยใส่หวานกัน ดีๆนะลูกเด้อ เล่นอยู่หั่นล่ะเอาซ้ำนั่นล่ะอย่าแย่งยาย พอฮอก็บ่ได้แล้วเนาะขนมนะพี่น้องคำเฮ็ดก็พอได้โอ้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะ ยาวไปเพิ่นสิบ่เบิ่งซ้ำนี่ละจ้าสีกใบตอง เตรียมของไว้แล้ว นั่งลง ต้องใส่กล้องใส่ตากล้องดอก นั่งลงนี่กะสิเฮ็ดน้ำยายนั่งเบิ่งยายเด้อ กำตกแห้งก็ท่วมซอยฝนก็ได้ ไปยากลำบาก ก็ได้ลูกค้าก็ต้องการ เอา ลูกค้าก็รอชิมอยู่ ก็จะ <laughs> เบิ่งหน้าเป็น ยายก็รอให้หลานนอนว่าสิได้ห่อขนมบ่นอน จังไดก็บ่นอนพี่น้องเอ้ย ลูกค้าก็รอชิมอยู่ ก็จะ <laughs> เบิ่งหน้าเป็น ฝนก็สิตก เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง อย่าลูกอันนี้สะโดด เดี๋ยวยายสิเก็บเอาดอก เตรียมของไว้แล้ว นั่งลง ต้องใส่กล้องใส่ตากล้องดอก นั่งลงนี่กะสิเฮ็ดน้ำยายนั่งเบิ่งยายเด้ออันเล่นอันนี้นี่อันนั้นก็สร้างมันเถอะอันนั้น เสียงฟ้าฮ้องไหม ผลดีครับ บ่ได้นอน บ่ได้นอนก็สิได้เฮ็ดขนมอยู่นี่ล่ะบัดนี้ เช้าหน้าเช้าหลังกันอยู่นี่ล่ะ สีกใบตองก่อน ไปซื้อน้ำมันพืชลืมมื้อเช้านี้ว่าน้ำมันพืชเบิด บ่ว่าเอาตัวนี้ลูกตัวนี้ บ่ยอมนอนพี่น้อง เอ้ยขนมก็ต้องห่อ อู้ฝนสิมาอยู่แล้วรอบบ่ายไป นี่แหละ ขนมก็เตรียมไว้แล้วสิห่อแล้วว่างาน เอาลูกอ่ะเล่นตัวนี้เอา แย่งกันอยู่นั่งลง โอ้ยเบิ่งเบิ่งยายสิให้ดอกเอาไป สุดท้ายก็ต้องห่อแบบยันยา ฝนก็สิตก เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง อย่าลูกอันนี้ หลานน้อยพี่น้อง ตอนน้อยๆอันห่อขนมเพิ่นอันเพิ่นตอนเพิ่นคลานน่ะ เพิ่นก็ คลานเล่นอยู่ข้างๆนะครับ อย่านั่งนิ่งๆสินิ่งได้ซ้ำเลย เอานี่เล่นอันนี้ล่ะที่ยายตัดเนี่ยเล่นโลด ก็ได้ลูกค้าก็ต้องการ เอานะพี่น้องกับเฮ็ดกับพ่อได้โอ้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะ ยาวไปเพิ่นสิบ่เบิ่งซ้ำนี่ละจ้าสีกใบตองนี่มะพร้าวอยู่หน่อยนึงบ่ทันได้เฮ็ด นั่งอยู่ซื่อ ตัวนี้ เฮ็ดขนมแบบยากๆอยู่นี่ละ บ่ยอมนอนเฮ็ดจั่งใดก็บ่ยอมนอนแล้วสิเบิดเวลาบัดนี้อ้ายก็สิเลิกเรียนมาบัดนี้ กำตกแห้งก็ท่วมซอยฝนก็ได้ ไปยากลำบาก อาศัยว่าเพิ่นนอนรอบบ่ายล่ะสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมันบ่เป็นจั่งซั้นเฮ็ดจั่งใดก็บ่นอน ตื่นบ่าย หลานน้อยพี่น้อง ตอนน้อยๆอันห่อขนมเพิ่นอันเพิ่นตอนเพิ่นคลานน่ะ เพิ่นก็ คลานเล่นอยู่ข้างๆนะพี่น้องกับเฮ็ดกับพ่อได้โอ้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะ ยาวไปเพิ่นสิบ่เบิ่งซ้ำนี่ละจ้าสีกใบตอง เตรียมของไว้แล้ว นั่งลง ต้องใส่กล้องใส่ตากล้องดอก นั่งลงนี่ก็สิเฮ็ดนำยายนั่งเบิ่งยายเด้อ หลานน้อยพี่น้อง ตอนน้อยๆอันห่อขนมเพิ่นอันเพิ่นตอนเพิ่นคลานน่ะ เพิ่นก็คานเล่นอยู่ข้างๆ สีกใบตองก่อน นั่งเบิ่งซื่อๆ บ่ต้องซอย บ่ต้องซอย อ่ะ นั่งลง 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 เขาบ่นอน บ่ได้นอน บ่ได้นอนก็สิได้เฮ็ดขนมอยู่นี่ล่ะบัดนี้ ซาวหน้าซาวหลังกันอยู่นี่ล่ะ สีกใบตองก่อน มันมักแซ่บตั๊วเพิ่นว่า มันก็พอได้ ลูกค้าก็รอชิมอยู่ ก็จะ <laughs> เบิ่ง หน้าเป็นเป็น มันมักแซ่บตั๊วเพิ่นว่า มันก็พอได้ ไปซื้อน้ำมันพืช ลืมมื้อเช้านี้ว่าน้ำมันพืชเบิด บ่เอาตัวนี้ลูก ตัวนี้ ซื่อลูก นั่งอยู่ซื่อๆ นั่งนิ่งๆ เด้อ ให้ยายเฮ็ดอันนี้ สีกใบตองก็นั่งลูก นั่ง นั่ง นิ่งๆ นิ่งๆ ลูก นิ่งๆ นะ ตัวนี้ เฮ็ดขนมแบบยากๆ นะพี่น้อง คำเฮ็ดก็พอได้ โอ้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะ ยาวไปเพิ่นสิ